สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุฒิชัย
ทอยเอา
เอ้ยหัวกระเจี๊ยบเลย
วันนี้ มีคลิปพิเศษครับสำหรับ
ต้นหัวตีทอยบ่ต้องห่วงแล้ว มันอยู่นานแล้ว
คนที่ชอบผึ้งนะครับ น้ำผึ้ง มาดูวิธีการคั้นน้ำผึ้ง
ใช่
สด อันนี้เป็นผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวงผึ้งใหญ่เลยครับ
แม่ก็อยู่บ้านหลาย
นี่คือพรานป่าที่เขาหาผึ้งนะครับ
เป็นหัวนี่ก็ขันง่ายอยู่บ่ค่อยนี่
สำหรับคลิปนี้เป็นการพากย์แบบ
อย่างนี้ครับ
อีสานอีสานหน่อยนะครับ
อันนี้ผึ้ง
เพราะว่าผมเป็นคนภาค
แม่ใหญ่บ่
โอ้นี่น้อยเลยนี่หัว10กว่าโล10กว่าขวด
อีสาน
ผึ้งหลวง
ก็มี
อันนี้ผึ้งหลวงนะ
ผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง
อืม
หัวเดียวน่ะ12ขวดก็มี
ครับ
เอาใส่พายลงต้นไม้ เซ่แล้วคน
หนัก <laughs> ท่อนลงไป
เสียวถอยรุดกับเสียว มันหนักนักแบบพึ่งแล้วก็หนักเจ้าตัวเจ้าของอีกเนาะ
มันแอ่นหลังมา แต่ตัวเจ้าของก็หนักบัดนี้หนักกลับไปอีกแอ่นลง
เออ พึ่งอีก 10กว่าขวดมันก็บอก เขาค่อยบอก ตอนลงที่มันดึงคนนำเหมือนนี่ ลงทอยเสียว พวกเขาสูงสูงนี่เสียว เอาขิงก่อนจากบ้านขึ้น
อันนั้นเดี๋ยวครับสูงไม่สูงเท่าไหร่แล้ววะเห็นมันลอยฟัง
อันไหน
ปีไหนบุนี่เท่า ตก
อ๋อที่ตกนะฝนตกรถนานะ น้ำฝนย่อยใส่นาจังฟืน
อืม ฝืนไม่ทีนึงบาเลยเกือบค่ำละ
ดีตัวมันยังอยู่ฟืน
อันนั้นขี้มันบ่ครับ
ครับขี้ง่วน
อืม
ที่มันติดมา ปาดเอาบนต้นปาดบนต้น ต้องเอาออกผสมขี้ง่วนนั่นละมันเสียเร็วหรือไงเนี่ยเห็นเขาว่าน้ำผึ้งนั่นนี่
ครับแล้วเอาขี้มันออกมาแล้วมันสิส้มครับมันสิเสีย
แมน อืม
เอาขี้ที่มัน
ถ้ามีนิดหน่อยๆมันเป็นหยัง
เหลือติดมาจากในขอนมันบ่จักหน่อย
แต่ถ้าเกิดมันหลายแล้วมันนั่นยังไง
เสียไว
แม่นมันเปรี้ยวอ่ะ
ครับ
แล้วก็ลูกมันอีก ลูกอ่อนมัน
ถูกมันก็ต้องเอาออก
ใช่
โอ้กว่าจะได้ขวดหนึ่งเนาะ <laughs> ปั่นจน <laughs> เส้นเอ็นแขนขึ้น
โอ้ นั่นแหละป้านั้นก็ อันดับแรกก็กอดเข้าป่าหาพอจะหาเจอ
ว่าจะหาพ้อเนาะโอ้จังว่าราคาก็บ่แพงดอกส่ำนั้น <laughs>
ยังวะ บุคคลก็ต่อเลยต่ออยู่นั่นแหละโอ
ต่อแล้วต่ออีกก็นะ
้ เออ สนามกำลังงามเลยแหละ
แดงแล้วเดี๋ยวแดง นาจะแดงแล้วนี่
แดงข้นเลย
ขุ่นแดงเหนียวเลย
โอ้แดง
ดอกไม้กำลังอันนี้
แดงขุ่นเหนียว นี่เริ่มจะแดงแล้ว แต่เอาไปทิ้งไว้นานๆก็แดงเองมัน ใส่ขวดวางไว้เดี๋ยวก็แดง
นานก็แดงคือกันบ่ครับอ๋อ
แต่ว่าน้ำผึ้งบ้านน้ำผึ้ง ป่าบ้านเรานี่ หวานหวานกว่า
นี่ใส่ขวดวางทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนจากเหลืองมันแดงเองมัน
สวยกว่าทางเหนือด้วยครับเพราะดอกไม้มันคือกัน
ครับ
เขาเคยไปเที่ยวกันอยู่พัทยาไหม
แล้วแต่ดอกไม้
ใช่เขามาจากอุตรดิตถ์เขาเอาไปนี่ก็กลับจากบ้านก็เอาไปจากบ้าน ไปถึงเอาไปเทียบกัน เอาไปให้
น้ำผึ้งภาคกลางแค่ว่าสีอะไร
เอาไปชิมให้ผู้อื่น
แถวโคราชอะ
เขาชิมนะ
น้ำผึ้งแถวโคราชอะ
แต่น้ำผึ้งพวกนี้ข้นกว่า
ครับ
น้ำผึ้งดอกข้าวโพด สีใสๆซื้อใสกว่าสปอนเซอร์อีก ใสแจ๋วเลย <laughs> ใสเหลืองๆอ่อนๆ
คือสิบ่อันนี้เนาะคันใสมันบ่ค่อยเข้ม
หวานคือเก่า
หวานหวานอยู่ครับ
แต่มันใส
อ๋อ
มันเป็นดอกไอ้ข้าวโพด
โอ้สีดอกมันเนาะแล้วแต่สีดอกไม้
ผึ้งแถวโคราชเขาปลูกข้าวโพดหลายเราไม่รู้มีต้นไม้เนาะ
ครับ <laughs> มีแต่
หลายแต่ป่าข้าวโพดก็ป่ามัน
มันหาน้ำเกสรดอกข้าวโพดอะครับมันเลย
แมน
อ๋อ
มันใสเลยเด้ใสแจ๋วเลย
สีน้ำผึ้งนี่มันก็ขึ้นอยู่กับดอกไม้คือกันขึ้นอยู่กับดอกไม้
ดอกไม้ใช่
ดอกไม้ บ้านเองสมุนไพรมันหลาย
มี สีทองก็มีสีดำก็มีด้วยแถวบ้าน
โอ้มีสีดำพร้อม
ผึ้งดำแพง
น้ำผึ้ง
โอ้
สีดำดำ
ผึ้งดำ
หายาก
ปีเลยแหละ
แพงบ่ครับมันจากดอกอิหยังผึ้งดำ
บ่รู้คือกัน
จักคือกันแต่
มันเป็นผึ้งดำน้ำดำเลย
แสดงว่ามันเป็นยามันเลยแพงเนาะ
ผมยังไม่เจอแต่นี่ไอ้เท่าดิไอ้เท่าเจอแล้วเท่า
ผึ้งน้ำดำ
หายาก
เคยได้อยู่
ครับ
ก็ผึ้งคือกันเนี่ยแต่แม่มันจะออกดำๆใหญ่ๆแม่มันน่ะ
ครับ
แต่น้ำดำเลยบัดนี้ หายากกว่าจะเจอ ปีนึงจะกี่ได้ไม่รู้ลังหนึ่ง บ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้บ่มีคนได้ดอก
ไม่จักมันได้หรือเปล่าได้แล้วตอนนี้
นานๆยังหยิบได้ที่ได้ข่าวมาที่นึงว่าได้ผึ้งดำอ่ะ
หายากคัก ผึ้งดำ
จักมันมาปนอยู่ยังไงเนาะน้ำดำเลย
โอ้ ไหลลึดๆๆเลย ผมเห็นเนี่ยนะครับแต่เกิดมาเห็นแต่อยู่ในขวด <laughs>
โยกจับผ้าให้แกหมุน
วันนี้ก็รินใส่ขวดบ่
ครับ
กรองใส่
โยกเยกโยกเยก รีดเซ็ตความซะ ไปซูนหลายตัว
มาลิ้นเอามาลิ้นเอา กูประชำนาญเรื่องลิ้นนี่แหละ
โอ้ ไปสองขวดแล้ว
<laughs>
จากห้าเหลือสามแล้ว
เออ
ลองว่า
น้ำผึ้งก็
ตอกไม่เกือบตายอะ
น้ำมันมันดูดเรา
มันก็มาเอาของมัน ก้าวซ้ำนั้น ขึ้นจนไปหอดแมงเอ้ยล้นออกหัวหน้ามึงเนาะว่ะ
อ่ะ หามึงยากคือกันเดี๋ยวนี้วิธีการกรองคั้น <laughs>
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เมายังหมดแล้ว
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ลูกมันบ่เต็ม